สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิติพันธ์ เลิศเกษมครับ การรักษาในคนไข้ในกรณีในระยะเริ่มต้นนะฮะเราจะให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดครับ ซึ่งการให้ยาต้านการแข็งตัวเลือดเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดมีลิ่มเลือดที่เพิ่มขึ้น การที่มีลิ่มเลือดเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ ลักษณะเนี่ยของลิ่มเลือดนี่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะหลุดลอยได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเมื่อเราเจอปั๊บเนี่ยแพทย์เจอปั๊บจะให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดครับเพื่อไม่ให้หลุดลอยไป แต่ในบางกรณีที่คนไข้ไม่สามารถให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดได้ เช่น หลังผ่าตัดใหม่ๆแล้วเกิดภาวะดังกล่าวนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องใส่คล้ายๆตัวกรองบางคนเขาเรียกว่าฟิลเตอร์ ไปกรองอยู่ในหลอดเลือดดำใหญ่ที่ท้องฮะเพื่อกันไม่ให้ลิ่มเลือดใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปอุดตันปอดและเสียชีวิตได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ท่านมีขาบวม ควรรีบมาพบแพทย์ครับ เพราะสาเหตุประการหนึ่งก็คือลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ ซึ่งลิ่มเลือดสามารถ เข้าไปอุดในปอดได้ ซึ่งอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นเมื่อไหร่มีขาบวม ควรรีบมาพบแพทย์ครับ สวัสดีครับ